สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แอดเมย์ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเราะนะคะเดิน ที่สวนสุขภาพกันนะคะ มาเดินชมบรรยากาศในสวนสุขภาพด้วยกันนะคะ ก็รีแลกซ์คลายกล้ามเนื้อกันนะคะ ในสวนสุขภาพนะคะ สวนหลวงรเก้าประทุมธานีนะคะ ก็ตั้งอยู่ ในเทศบาลเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็มี เครื่องเล่นหลากหลายนะคะ วันนี้แอดเมย์ก็เดินเข้ามาในสวนหย่อมแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เข้าทางประตูด้านหน้านะคะ พอดีวันนี้เขามีตลาดนัดกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็มีรถมาจอดฝั่งด้านหน้าประตูเยอะเลยแอดเมย์ก็เลยเลี่ยงมาเข้าทางด้านข้างนะคะ แล้วก็ มาแวะ ลงคลิป <laughs> นั่งลงคลิปด้วยนะคะ ก็เครื่องร้อนก็เลยมานั่งพักเครื่องนะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าทางประตูด้านใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดินเลาะนะคะ ตอนนี้เดินเลาะบรรยากาศก็ถึงแม้ว่าจะสายแล้วแต่อากาศก็ร่มรื่นนะคะ ก็มาดักรอน้องกระรอกนะคะ วันนี้ยังไม่เจอน้องกระรอกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลาะเดินชม เลาะเดินก่อนนะคะ ก็ยังมีคนมาเดินกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเย็นมากกว่านะคะ ที่คนจะมาเดินกันเยอะเนาะ ก็มีทั้งประชาชนนักศึกษาเนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงเรียนด้วยนะคะ โรงเรียนปทุมวิไลคณะราษฎร เทคนิคปทุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น้องๆเลิกเรียนแล้วก็ อาจจะแบบ เดินนะคะ มาเดินชมบรรยากาศกัน มานั่งเล่นในสวนสุขภาพตรงนี้กันด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ บรรยากาศในสวนนะคะ ก็ต้นไม้ใหญ่ถูกตัดไปเยอะเลยนะคะ ด้านซ้ายมือด้านนู้นนะคะ เพราะว่า เอ่อไปละนะคะ กิ่งก้านแบบโตขึ้นก็ไป ละกับบ้านเรือนของชาวบ้านนะคะ ที่อยู่ติดแนวรั้วนะคะ ด้านซ้ายมือก็เลยมีการตัดทิ้งไป เพราะว่าเอ่อ เขาไปร้องเนาะไป กิ่งมันใหญ่ขึ้นอะไรประมาณเนี้ยก็ ก็เลยไป มีการตัดทิ้งไปบ้างนะคะเพื่อนๆนี่แอดเมย์ก็เดินเลาะเข้ามาก็มีช่างมาซ่อมบำรุงนะคะ เป็นบางจุดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีศาลาให้นั่งพักเป็นช่วงๆนะคะ ก็จะมีสนามฟุตซอลสนามฟุตบอลด้วยนะคะในนี้นะคะ ก็ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็มีห้องน้ำไว้บริการก็เก็บตังค์เป็นค่าบำรุงเนาะ ค่าบำรุงรักษา ใครที่มาเดินแล้วก็สามารถก็เข้าได้เนาะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้ เปลี่ยนชุดก็ได้นะคะ แดดก็ร้อนแล้วนะคะนี่ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นที่หย่อมสวนหย่อมออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีตลาดนัดนะคะ นุ่นตรงนู้นจะเป็นโรงพักนะคะ สน.เทศบาลเมืองปทุมธานีนะคะ หันหลังมานู่นนะคะ นี่รถก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะคะ พอลานตรงด้านนี้ก็ช่วงเย็นก็จะมีตลาดนัดนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้แดดร้อนแล้ว แล้วตอนเย็นก็จะมีแอโรบิกแดนซ์ด้วยนะคะ ที่เป็นเล็กๆอยู่นู้นนะคะ เวทีอยู่ด้านขวามือนู้นนะคะ แอโรบิกแดนซ์มันก็มีพนักงานคนงานมาทำความสะอาดนะคะ ดูแลสถานที่นะคะ ฝาดใบไม้กิ่งไม้ที่ร่วงๆนะคะ นี่จริงๆแอดเมย์ต้องมาเข้าด้านนี้นะคะ ที่มีสัญลักษณ์ของ อ่า ปทุมธานีนี่นะคะ แอดเมย์ต้องมาเข้าด้านนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ แต่พอดีแอดเมย์ไปเดินไปเข้าอีกด้านหนึ่ง นี่นะคะ ก็สัญลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็คือเราต้องมีบัวนะคะ มีบัวตลอดนะคะ ไปตรงไหนเราก็จะเจอบัวตลอดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ นี่แอดเมย์ก็เดินเลาะมาถึง สัญลักษณ์ของปทุมธานีนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีป้ายนะคะเพื่อนๆค่ะ แดดก็ร้อนมากแล้วนะคะ ตอนนี้ เดินเลาะมานะคะ นอนเลาะ เดี๋ยวแอดเมย์ก็จะเลาะไปออกทางประตูด้านข้างนู้นนะคะ ก็ขากลับก็จะแวะตลาดนะคะ แวะตลาด ซื้อของ ในตลาดสดนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้ว ตรงนี้ช่วงเย็นนะคะ เด็กๆก็จะมานั่งเล่นกัน ตรงนี้หญ้ามันตายไปเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนนี้มันจะเขียวแบบ เขียวแบบงามมากเลยนะคะ แล้วช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ อากาศร้อน และแห้งเนาะ อากาศร้อนแล้วก็แห้งด้วย ก็พามาเดินเลาะนะคะ โดยสังเขปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะคะ มาชมบรรยากาศ ก็มีเสียงนกเสียงกา ก็สายแล้วแต่ก็ยังร่มรื่นนะคะเพื่อนๆ เห็นนะคะ เมย์ขอดูเครื่องนิดนึง <laughs> กลัวเครื่องร้อนนะคะ เขามานั่งพักเครื่องอยู่ประมาณพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแอดเมย์ก็จะกลับเลยนะคะ ออกทางด้านนู้นเลยนะคะ ออกทางด้านข้างเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คงจะไม่ได้ออกทางด้านนี้ ค่ะดูบรรยากาศตรงนี้นะคะ ก็เด็กเขามาทานกันแล้วก็ทิ้งของไว้ระเกะระกะมากๆเลยนะคะ ก็ไม่เป็นระเบียบนะคะ ต้องออกกฎเนาะ เพราะไม่อย่างนั้นคน คนดูแลรักษาก็จะลำบากเนาะ เพราะว่าเอาของเข้ามาทานแล้วก็มาทิ้งเนาะ ไม่ดีเลย ข้างในนี้จะต้นไม้เยอะนะคะเพื่อนๆ ด้านในนะคะ ก็จะมีคนนั่งกันเป็นหย่อมๆเนาะ ก็เป็นสวนหย่อมที่อยู่ในใจกลางจังหวัดนะคะ เทศบาลเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็เครื่องเล่นแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีคำบรรยายบอกไว้นะคะว่า มีประโยชน์ด้านใดบ้างนะคะ ที่เวลาเราเล่นเนาะ ในด้านนี้จะต้นไม้ใหญ่เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศ ก็ร่มรื่นพอสมควรนะคะเพื่อนๆ ก็โอเคนะคะ เอ็ดเมย์ก็ไม่ได้ทำคลิปยาว กลัวคลิปยาวมากนะคะ เอาย่อ <laughs> เอาพอสังเขปนะคะ เดี๋ยวเอ็ดเมย์ก็ จะเดินทางกลับบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะออกรั้วด้านตรงนี้เลยนะคะ มันมีรั้วออกดูด้านตรงด้านข้างนี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันไกลฝ่าที่จะเดินย้อนออกไปที่ตลาดไหม เพราะว่า เอ็ดเมย์ เอายังไงดีเนาะ เดี๋ยวนะคะ เอ็ดเมย์อยากได้พวกผักสดด้วยนะคะ น่าจะต้อง น่าจะต้องย้อนเดินกลับไปทางเดิมนะคะ ทางนี้น่าจะไกลนะคะ ทางนี้น่าจะไกลกว่านะคะ ก็โอเคไม่เป็นไรจ้ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะยังไงก็แอดเมย์ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เหลือโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วนะคะ ก็ไปช้านิดนึงแต่ว่าจะติดตามเพื่อนๆให้ ให้ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่แอดเมย์จะทำได้นะคะ ตอนนี้ลูกกำลัง ดูเครื่อง เดิมของลูกอยู่นะคะ ที่เครื่องที่ไม่ได้ใช้งานเนาะ ก็จะเอามาซ่อมก่อนร่วงนะคะ หน้าจอแตกแล้วก็ไม่สามารถเปิดใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ใช้งานอยู่เครื่องเดียว เครื่องก็ร้อนนะคะ ใช้ทั้งกลางวันกลางคืนอะเนาะ ก็กำลังอยู่นะคะ แล้วก็ เครื่องเดิมก็กำลังเช็คอะไรอยู่นะคะ ว่า เปลี่ยนหน้าจอมันเท่าไหร่ยังไง กับจะซื้อใหม่ก็เราก็ยังไม่พร้อมเนาะ ถ้าซื้อใหม่เราก็อยากได้เครื่องที่มีคุณภาพแบบค่อยดีหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะซ่อมใช้งานไปก่อนโอ้รดน้ำแล้วชุ่มชื่นเลยนะคะ ตรงนี้อากาศนะคะ ลมลื่นชุ่มชื่นเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ไงแอดเมย์ก็ต้องฝาก คลิปนะคะ ต้นไม้นะคะ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวเมย์จะเดินทางกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวขอเข้าไปซื้อของในตลาดนิดนึงนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับมิตรภาพนะคะ แล้วก็กำลังใจที่ดีที่เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ มีให้แอดเมย์ตลอดมาแอดเมย์กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ